ทำเหมือนมองไม่เห็นไปได้ วุ่นวาย
<laughs> มันเป็นถุงๆอ่ะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอจับแล้วขอเดี๋ยวเลย
อ่าเป็นยังไง
ฉันเป็นคนชอบกินจุบกินจิบกินแบบเยอะมากฉันว่าอันนี้คือช่วยฉันแล้ว
ไม่ กินจุกกินจีกินยังไง
กินจุบกินจิบตะดึงตะดึง เอ๊ะ
ต้องตบมือปะ
เธอตอบอะไรคือฉันมองไม่เห็นอะไรเลย อีให้ฉันระวังอะไรก่อน
อ่าสวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้นะครับกลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้ว
กับรายการ
รายการ NIA Awesome Box นั่นเองครับกับอีฟนะฮะแล้วก็การ์ตูน
แต่ตอนนี้คืองงมากปิดตาทำไม
เพราะว่าวันนี้นะเรามี Mystery Box ไม่ใช่นะฮะเรามีกล่องปริศนาเอ่อ
ไม่ใช่ อ๋อซ้ำบล็อก
Awesome Box นะฮะที่เป็นเป็นความลับแบบสุดๆที่พวกเราสองคนก็ห้ามรู้
เป็นความลับเหรอ ใช่ จริงเหรอ
จริงเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไร
อ๋อ แล้วฉันจะต้องเปิดตาได้ยัง
ไม่ได้ห้ามเปิดเลย
จริงเหรอเธอก็ปิดเหรอ
ทั้ง ทั้งคลิปนี้ก็ห้ามเปิดฉันก็ปิดเหมือนกัน
อ๋อโอเค
มาเราจะมาเริ่มเปิดกันแล้วนะครับว่าข้างในมันมีอะไร ทำเหมือนมองไม่เห็นไปได้ วุ่นวายไปหมด
<laughs> ฉันมองไม่เห็นจริงๆอ่ะ
เอาลองอ่ะลองดูลองดูลองเทสแบบนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นลองเดาลองพูดออกมาสินี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคืออะไรเนี่ย
มันเป็นถุงๆอ่ะฉันรู้สึกเหมือน feel เหมือนแบบซอสเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคืออะไร
ใช่ไหม หรือหรือที่แบบที่เรากินกันอะที่มันเป็นแบบเครื่องดื่มแบบว่า
อะมันเป็น feel ของดื่มของรับประทานใช่
จริงเหรอ
Mission วันนี้เราจะให้คุณการ์ตูนลองปิดตาชิมพุดดิ้งและสมูทตี้พร้อมรับประทานจาก TasteNTime ที่มีหลากหลายรสชาติ ความลับของคนอยาก healthy มาลองดูสิว่าอาหารสุขภาพแบบนี้จะกินยากหรือง่ายแค่ไหน กลิ่นจะเป็นยังไง จะทายถูกไหมว่ามันคือผลไม้ไทยชนิดไหน รสอะไร และจะรสแค่ไหน เริ่มเลย
แต่วันนี้ฉันจะให้เธอลองดูว่าแต่ละอันเนี่ยมันมีรสชาติยังไงแล้วก็ความรู้สึกแรกที่ได้ลิ้มรสเนี่ยเป็นแบบไหน
อ่ะ อ่า งั้นฉันขอสุ่มได้ไหม
อ่ะลองลองลองดู
โอเคสุ่ม
มามาตืดตืดตืด
อ่ะฉันเอารสนี้
เธอเลือกได้ดีมาก
เธอพูดเหมือนเธอเห็นนะเธอปิดตากับฉันใช่ไหม
ฉันมองไม่เห็นแต่ฉันจับแล้วฉันรับรู้ได้ใช่เราจะลองให้เธอ
อ๋อ โอเค โอเค
กินแล้วนะ หนึ่งขอความรู้สึกแรกนะ
ได้อุ้ยแต่ฉันได้กลิ่นเลยนะ
กินอะไร
กลิ่นวานิลา
ใช่เปล่า
ฉันว่าใช่คือกลิ่นอุ้ยแต่ว่ากลิ่นดี
ลองใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ่า อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว
อันนี้รู้สึกรู้สึกโอเคไหม
อันนี้มันก็คือน่าจะเป็นขนมไหมแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอจับแล้วขอเดี๋ยวเลย
อ่าเป็นยังไง เครื่องดื่มเนี่ยที่เราได้ลิ้มรสเข้าไปมันเป็นยังไงรสชาติ
อร่อย
อร่อยไหม
ฉันชอบฉันรู้สึกว่ากลิ่นวานิลามันหอมอ่ะแล้วฉันก็กูรู้สึกเอ้ย
อ่า
texture มันจะดูแบบว่าจะมีอะไรเป็นเม็ดๆแบบก็คือลื่นคอนะสำหรับฉันอะแล้วฉันรู้สึกว่าคือฉันเป็นคนกินยากระดับหนึ่งแต่นี่คือรู้สึกกินง่ายกลิ่นหอม
อ่า อ่า อืมอ่ะอีกอันหนึ่งเราจะให้เธอลองจับดูก่อน
ก็คือรูปทรงเหมือนกัน
นี่ อ่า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 
หวานหวานนวลนวล
นวลนวลใช่ไหม
อืม
บอกรสชาติได้ไหมว่ามีอะไรบ้างอยู่ในนี้
ฉันรู้สึกว่ามันเป็นผลไม้ที่น่าจะเป็น เบอร์รี่แบบตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่
อ่า หลายๆอย่างรวมกันใช่ไหม
อ่าใช่ไหมสตรอเบอรี่เออแต่มันไม่ได้เปรี้ยวโดดขนาดนั้นด้วยความที่มันน่าจะมีความเป็นนม
อ่า อ่ารสชาติที่สองจบไป
โอเค
อีกอันหนึ่ง
หมดแล้วเหรอ
ยังเต็มเลย เฮ้ยใช่
งั้นฉันเปิดได้เลยนะ
ฉันเปิดเธอเปิดได้เลย อ่าอ่า อันนี้อะไร อันนี้อะไร
อันนี้นมจะนำ
อ่ามีความนมแล้วก็มีอะไรอีก ขออีกอย่างหนึ่ง
เหมือนรู้สึกว่าเป็นน้ำที่กินบ่อยๆอ่ะเป็นน้ำหวานที่รู้สึกว่าเหมือนเหมือนทานได้บ่อยๆเลย
อ่า
ชาเขียว
อ่า
จริงเหรอโอ้
ได้ไงอ่ะ
ใช่ไหมฉันรู้สึกว่ากลิ่นมันนวลนวลกลิ่นมันนมนมอะไรอย่างเงี้ยเออโอเค
อืม มาอาจารย์บอกให้เธอหยิบ
เออ
หยิบด้านขวาสุดเออรสชาตินั้นแหละ
อ่ะ
มา อันนี้คิดว่ารสชาติอะไร
เมื่อกี้มันเป็นชาเขียวไปแล้ว
อ่า
ผลไม้อย่างสตรอเบอรี่ไปแล้ว
อืม
วานิลาไปแล้ว
อ่า
ฉันคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบโทนโทนแบบเข้าถึงง่ายทุกทุกวัยทุกเพศไหม
หนึ่งสอง
อืม
อุ๊ย
อุ้ยแต่กลิ่น
อะไรอ่ะ
กลิ่นหอมมากแล้วกลิ่นชัดมากช็อกโกแลต
จริงเหรอ ใช่เหรอ
ฉันรู้สึกว่าฉันไม่รู้นะว่า
เอ้ยอย่าแย่ง
ว่าเป็นแบบอะไรนะแต่คือสิ่งหนึ่งที่เขาทำได้ดีมากคือเรื่องของกลิ่น
อ่า อ่า
คือกลิ่นชัดแล้วหอมด้วยชัดแล้วหอมโอเค
อืม เพราะความความเป็นช็อกโกแลตอะมันมันความเป็นนี่อยู่แล้ว
ใช่น่าจะเป็นช็อกโกแลตดีเนาะช็อกโกแลตเข้มข้น ช็อกโกแลตอร่อยอร่อยมาก
อร่อยมากเลย
อืม
อ่ะการ์ตูนอยากรู้อย่างว่าที่เธอการ์ตูนได้ดื่มไปเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ใช่ฉันอยากรู้และฉันอยากเห็นมากว่าหน้าตาเป็นยังไง
งั้นเธอต้องตอบคำถามนี้ให้ได้เธอต้องท่องเธอต้องต้องใช้ความเร็วในการตอบ
ได้ เออ อืม
ตอนนี้อยู่กับรายการ
AwesomeBox
ทางช่อง
NIA Channel
ที่สนับสนุนโดย
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ
อ่า อ่าเปิดได้เปิดได้เปิดตาออกมาให้รู้กันไปเลยว่ารับทานอะไรไปเมื่อกี้
โอเค TasteNTime นะคะ
อ่า
โอ้โห product เขาดีมากเลยนะ
ดีมากจริงๆนี่แหละที่เธอกินไปเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่ช่วยส่งเสริมให้เรามีรูปร่างที่สมบูรณ์แข็งแรง
ใช่ ต้องควบคุมน้ำหนัก อื ม ของผู้ใหญ่เนี่ยสำหรับใครที่อยากดูแลรูปร่างเหมือนฉันสามารถพอการดูแลรูปร่างนี่คืออุดมไปด้วยแหละไฟเบอร์หนึ่งใช่
อืม อืม
แล้วก็ลดปัญหาความหิว
อืม
ฉันเป็นคนชอบกินจุบกินจิบกินแบบเยอะมาก ฉันว่าอันนี้คือช่วยฉันเรา
ไม่ กินจุกกินจีกินยังไง
กินจุบกินจิบตะดึงตะดึง <laughs> ก็คือมีทั้งช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมัน แล้วก็ดูแลรูปร่างทำให้แบบรูปร่างเราอาจจะ fit and firm แบบดีขึ้นเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น
สรรพคุณของเด็กนะครับอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นพร้อมทั้งแคลเซียมไฟเบอร์โอเมก้าสามแคลเซียม
เออ อืม อืม
ดี เอช เอ และโคลีนมอบคุณค่าทางสารอาหารที่จำเป็นต่อการพัฒนาสำหรับเด็กและวัยเจริญเติบโต
ฉันว่านี้เป็นหนึ่งทางเลือกให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้นะสำหรับลูกเล็กที่แบบเอ้ยพอดีเราไปเห็นแบบอาหารหลาย
ได้
ๆ อย่างตามท้องตลาดตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเราเอ้ยเราไม่มั่นใจว่าอันนั้นมันจะดีสำหรับลูกเราไหม
อืม ใช่ใช่
สารสกัดจะธรรมชาติมากน้อยแค่ไหน ซึ่งอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สำหรับเราว่าคือแนะนำเลย
ทั้งหมดนะครับก็จะมีทั้งหมดสองสูตร
ซึ่งก็คือจะมีสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่แล้วก็มัทฉะลาเต้
อ่าโอเค
แล้วก็ vanilla flavor
อืมช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต flavor แล้วก็อีกสามสูตรนั่นก็คือก็จะมีสับปะรด
อ่ามี mixed fruit
mixed fruit
อีกอันนึงก็คือเป็นรสชาติของที่ชอบคนไทยชอบก็คือมังคุดนั่นเอง
อ่า
TasteNTime ผลิตภัณฑ์พุดดิ้งและสมูทตี้พร้อมรับประทาน มีรสชาติ สาม หมวดหมู่ สมูทตี้เพิ่มภูมิคุ้มกัน มูสนม เสริมการเจริญเติบโต มูสบูสนิวทริดริงส์ดูแลรูปร่าง ผลิตจากผลไม้ในประเทศไทย ที่มีสารอาหารที่ร่างกายต้องการในหนึ่งมื้อครบ ดีต่อสุขภาพ น้ำตาลน้อย ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ที่สำคัญนะคะ ต้องกินง่าย สะดวก รวดเร็ว เรียกได้ว่าง่ายกว่ากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปอีก ว้าวมากค่ะ นอกจากความอร่อยของ TasteNTime แล้ว นี่ยังถือเป็นนวัตกรรมที่นำผลไม้ไทยมาทำเป็นอาหารเสริม ที่มีสารอาหารครบ ห้า หมู่ ได้แก่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน และเกลือแร่ พร้อมเพิ่มสารอาหารที่ช่วยบำรุงสมอง ปราศจากกลูเตน และสารกันบูด สามารถเก็บไว้ได้นานประมาณ หนึ่ง ปี โดยไม่ต้องแช่เย็นเลยล่ะค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่เกิดจากการร่วมพัฒนาสูตร โดยสถาบันโภชนาการ มหาวิทยาลัยมหิดลอีกด้วย ปลอดภัย ดี มีประโยชน์ ช่วยเกษตรกรไทย
นี่นะคะสำหรับใครที่อยากสนับสนุนนวัตกรรมของคนไทยผลิตโดยคนไทย
ครับ ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
เซเว่นอีเลฟเว่น Shopee
อ่าใช่แล้วก็ร้านเลมอนฟาร์มแล้วก็รวมไปถึงร้านแม่และเด็กทั่วประเทศเลยนะคะอี
ใช่ครับ แล้วเรามาดื่มแล้วก็ลาท่านผู้ชมไปดีกว่า
อ่าโอเคได้อ่ะชนกันหน่อยชนกันหน่อยชนกันหน่อยโอเค
นะ อ่า ก็สำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามพวกเรานะฮะในช่อง
NIA Channel กับรายการ NIA Awesome Box เย้ติดตามเราได้ทุกๆวันศุกร์เลยนะคะ
กับอะไร Awesome Box เอ อ ครับ
บ๊ายบาย